ตอนนี้เราถึงแล้วและที่สำคัญคือวันนี้เรามาทัน เลยไฟลง
นี่ตั้งใจมากครับสองคนนั้นเพราะปกติมาไม่เคยทันค่ะ
โยนทั้งอันเลยโยนทั้งอันเลย
ตั้นว่าเราจะรอดจากฝนไหมวันนี้ ไม่น่าจะรอดเหรออ้ายฝนตกแล้วเพิ่งรู้วันนี้แหละว่าหมูกินแครอทเพิ่งรู้วันนี้แหละว่าหมูกินแครอทสวัสดีทีมอนคุณบ้าอยู่ไหนอะ
นี่ไงผมบ้า
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ vlog ของเราอีกแล้วหลังจากที่คุณแม่ตุยไปประมาณ4เดือนตอนนี้เป็น vlog แรกคือเป็น vlog ที่เราจะไปไหนกันเดี๋ยวไปถาม <laughs> ไปที่เราจะไปไหนกันนะ เราจะไปเชงเม้งกันแล้วเด็กๆชอบเชงเม้งไหม
ชอบ
ทำไมถึงชอบเล่าให้ฟังหน่อย
มันสนุก
มันมีโปรยอะไร
เรนโบว์
แล้วปกติเราไปทันไหม เรามีโปรแกรมค่อนข้างที่จะสนุกสนานมากคือเราจะไปเชงเม้งกันที่ปากช่องหลังจากนั้นเราก็จะไปทานข้าวกับอากงอาม่าแล้วก็ไปเที่ยวน้ำตกกันเป็นครั้งแรกที่เด็กๆจะไปเที่ยวน้ำตกเลยเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะสนุกแค่ไหน Let's go!
If you got the time, I'd like to stay a while. Do you remember what I said last time we met?
ตอนนี้เราถึงแล้วและที่สำคัญคือวันนี้เรามาทัน เลยไฟลงดีใจไหม ดีใจ ปกติเรามาสายตลอดเราไม่เคยลอยทันเลย
มาตอนเขาจะขึ้นรถ
ปีนี้เรามาทันฮูเร่ เอาให้สวยที่สุดเลยนะเด็กๆเอาให้อากงอาม่าบนสวรรค์ปลื้มใจไปเลยโอเค เด็กน้อยเด็กน้อยกระจายกระจายเลยลูกเอาไปโปรยลูกไปโปรยโปรยหล่อๆโปรยสวยๆ ความสุขความตื่นเต้นในวัยเด็กนะคะจนปัจจุบันอายุ36ปีก็ยังตื่นเต้นอยู่เวลาแบบมีการได้โปรยดอกไม้ฝอยทองอะกะหวานบางคนชอบเชงเม้งมาก
แบบรวมญาติแล้วก็แบบเด็กๆแต่วันนี้เริ่มเหนื่อยแล้วนี่ตั้งใจมากครับสองคนนั้นเพราะปกติมาไม่เคยทันค่ะ
ของโปรดของโปรดไหนโชว์มามีสิอันนี้ของโปรดของโปรดแบบมีตอนเด็กเลยเนี่ยอันนั้นของโปรดมามาเลยนะตอนทุกวันนี้มามายังใจฟูอยู่เลยเวลาเห็นเนี่ยมาอยากขึ้นไปโปรยด้วยไปเลยเอาให้สวยที่สุดนะ
อ้าวไปไป โยนทั้งอันเลยโยนทั้งอันเลย
กูจี
เฮ้ยไม่ลง สนุกไหมครับ
เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินทางไปรับประทานอาหารเที่ยงกันที่ Master Say No แต่ว่า Grandmaster Say Yes ค่ะ
สถานีต่อไปนะครับ เราจะเปลี่ยนน้ำตกเป็นโบนาซ่า เพราะว่าน้ำตกฝนเยอะแล้วมันก็คง
แล้วเราจะไปที่ไหนกันนะคะ
สวนสัตว์ Bonanza Exotic Zoo
Let's go เอาละค่ะ ตอนนี้เราถึงสวนสัตว์ Bonanza Exotic Zoo กันแล้วนะคะ มาพร้อมกับเสียงฝนและนี่ก็คือเหตุผลอีกข้อหนึ่งที่เราไม่ไปน้ำตกกันในวันนี้ ก็คือมันแนวโน้มว่าฝนจะตกนึง คือเราเคยมาที่นี่แล้วอะแค่ครั้งเดียวตอนพีต้าตัวแบบเล็กๆมากๆ ส่วนเพตันเนี่ยยังไม่เคยมาสักครั้งวันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่าเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วก็มีกิจกรรมอะไรที่เหมาะกับเด็กๆบ้างค่ะ เข้าไปดูกันเลยโอ้โหเสียงฟ้าร้องตั้นว่าเราจะรอดจากฝนไหมวันนี้
ไม่น่าจะ
ไม่น่าจะรอดเหรอ ไปเร็วๆ เรารีบแลกอาหารสัตว์เลยฝนมันเริ่มหยดๆแล้วนะลูกตอนแรกเอาเฮียได้มาแล้ว ตอนนี้ทั้งโบนันซ่าเป็นของเรานะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยเขาทยอยเดินออกไปอ้ายฝนตกแล้ว คือทุกคนเนี่ยเขากำลังกลับออกไป ส่วนเราเนี่ยเพิ่งมาถึง เย้ หมูไม่น่าจะกินได้ปะ กินไหมโอเค เอากินหมดเลยเว้ย เพิ่งรู้วันนี้แหละว่าหมูกินแครอท เพิ่งรู้วันนี้แหละว่าหมูกินแครอท ให้เด็กมาดูไลออนใกล้ๆเลยโอ้โหใกล้มาก ตันเห็นไหมเขามากินแล้ว เขามากินของน้องตันแล้วนะ
เดี๋ยวเขาลงมาเอง
นี่ไงทีมอนน่ารักจังเลย
สวัสดีพี่โม
สวัสดีทีมอนซุมบ้าอยู่ไหนอะ
นี่ไงซุมบ้า
<laughs> คือนามาชาดา <laughs> มียีราฟกับม้าลายด้วยจ้า กำลังจะพาเพื่อนๆไปดูอะไรครับ โอเคนำไปเลยครับ นกยูงลำแพนสวยมาก สวยมากเลย ถ้าเด็กคนไหนชอบยีราฟนะคะ นี่คือแนะนำเลยเพราะว่าใกล้ชิดมากๆ ดูสิ บ๊ายบาย สองหนุ่มเจออัลปาก้าแล้วค่ะ น้องน่ารักจังเลย ไปใกล้ๆได้เลยตั้นน้องใจดีลูก
นี่ตรงนั้นน่ะ
ประเด็นคือที่จะเลือกมาโบนันซ่านะคะ เหตุผลอีกอย่างคือความทรงจำของหวานรอบที่แล้วที่มา
มันไม่ได้กว้างใหญ่ไพศาลต้องเดินอะไรเยอะขนาดนี้แล้วก็คิดว่าอ่ะโอเคเราก็พาลูกๆมาดูแบบแป๊บนึงแป๊บนึงแล้วก็ขึ้นรถกลับจบปรากฏว่าไม่ค่ะรอบนี้คือมันแบบสวนสัตว์มันขยายใหญ่เยอะมากแล้วก็มีสัตว์เยอะมากกิจกรรมเยอะมากให้อาหารนกให้อาหารอัลปาก้าให้อาหารสัตว์ก็คือเด็กๆแบบ happy ทุกจุดแต่ว่าแม่เนี่ย แม่เหนื่อย
พ่อก็มีหน้าที่เดินตามไป เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือว่าเด็กๆหลังจากไปบานาซ่าเสร็จปุ๊บก็คือพักบาทส่วนแม่ตอนนี้เนื่องจากว่าตั้งครรภ์ก็คือปวดฉี่มาก ตอนนี้ขออนุญาตแวะพักเข้าปั๊มก่อน ซึ่งก็คือที่นี่เลยค่ะ PTT Station ส่วนตัวเป็นคนที่ถ้าจะเข้าห้องน้ำที่ปั๊มถ้าห้องน้ำไม่สะอาดอะไม่เข้าดีกว่า แล้วก็ที่เนี่ยห้องน้ำผู้หญิงมีห้องน้ำสำหรับคนท้องด้วย มีของขายอะไรใด ๆ มากมาย เดี๋ยวพามาเดินชมอีกที แต่ว่าตอนนี้ขอไปเข้าห้องน้ำก่อน แล้วก็ที่สำคัญก็คือที่เนี่ยค่ะเขามีจุดช่วยเหลือเพื่อนเดินทางด้วย ถ้าใครแบบรถส่งรถเสียอะไรอย่างเงี้ยก็คือแวะที่นี่ได้เลย เอาล่ะอันดับแรกขอไปเข้าห้องน้ำก่อน ไปดูค่ะว่าห้องน้ำคนท้องจะว้าวซ่าแค่ไหน นี่นะคะห้องน้ำคนท้องสะอาดมาก เข้าได้สบายๆเลย เยี่ยมมากๆ <laughs> สบายใจ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ชื่นชมในห้องน้ำจริงๆ อย่างที่บอกว่าไม่เคยผิดหวัง แล้วก็จะบอกว่าที่เนี่ยค่ะ เขาเป็นมากกว่าสถานีบริการน้ำมัน แต่ว่าเขาเป็นพื้นที่ที่มีความครบครัน แล้วก็เติมความสุขให้กับทุกๆคนค่ะ ส่วนตัวก็เคยได้ยินมาอยู่บ้างว่าแบบมันมีรับของจากชาวบ้านมาขายช่วยเกษตรกรนู่นนี่นั่น แต่วันนี้เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะมีอะไรกันบ้าง ไปช้อปปิ้งกันเลยลุย ทาง PTT Station ต้องการเติมเต็มทุกความสุขให้กับผู้คน ชุมชน และสิ่งแวดล้อม อย่างการเติมเต็มความสุขให้ผู้คนนี่เห็นได้ชัดเลยจากตอนต้นที่หวานไปเข้าห้องน้ำสำหรับคนท้องมา และก็ยังมีที่จอดรถสำหรับผู้หญิง พิเศษสำหรับ PTT Station ที่จังหวัดสระบุรีนี้ เขาก็จะมีการจัดพื้นที่สำหรับขายสินค้าเกษตรกรของชุมชนต่างๆ ภายใต้โครงการพื้นที่ปันสุขโดยไม่เก็บค่าเช่า หรือไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางเลย ซึ่งมันช่วยลดปัญหาผลผลิตล้นตลาดและที่สำคัญ ช่วยให้เกษตรกรได้มีพื้นที่ในการจำหน่ายสินค้าดีๆสดๆด้วย เป็นการเติมเต็มความสุขให้เกษตรกรและชุมชนค่ะ อีกอย่างคือเขายังมีโครงการไทยเด็ดที่คัดเลือกสินค้าจากวิสาหกิจชุมชนมาขายในร้านไทยเด็ด หรือมุมไทยเด็ด ทุกๆการซื้อเท่ากับได้ช่วยเหลือชุมชนไปด้วยค่ะ จากปีที่ผ่านมานะคะ ก็บอกเลยว่ามีสินค้าทางเกษตรกรที่รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยเยอะแยะมากมาย ทาง PTT Station เนี่ยเขาก็ได้เปิดพื้นที่แห่งความสุขมาตลอด ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว มีการซื้อสินค้าวิสาหกิจแจกผู้เติมน้ำมัน เพื่อช่วยเกษตรกรชุมชนแล้วก็ชาวบ้านให้มีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วก็มีพื้นที่ขายมากขึ้น สามารถให้ผู้บริโภคได้สินค้าที่มีคุณภาพจากเกษตรกรโดยตรงเลยค่ะ เรียกได้ว่า PTT Station นะคะ ก็เป็นเหมือนจุดศูนย์กลางระหว่างผู้บริโภคหรือผู้ซื้ออย่างหวานกับผู้ขายให้ได้มาเจอกับสินค้าเกษตรกร แล้วก็วิสาหกิจชุมชนในสถานีบริการแห่งนี้ค่ะ ช่วยเพิ่มช่องทางการซื้อขายได้มากขึ้น เข้าถึงได้มากขึ้น โครงการพื้นที่ปันสุขเขายังมีเปิดอีกหลายสาขามากๆนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่เขาคอมเมนต์เลยสำหรับวันนี้เดี๋ยวต้องพามาไปดูหินอ่อนแล้ว แล้วถ้ายังไงเดี๋ยวเราปิด vlog นี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ vlog หน้านะคะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย